ไอ้หรอ ค้างอ่ะค้างอ่ะค้างไม่มีแล้ว ฮะ ค้างไม่มีแล้ว ค้างไม่มีแล้ว จี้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 ไปกลัวจี้จี้ จี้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 เย้ไม่ทำแล้ว ไม่ทำแล้ว ทุกกันทุกกันทุจ้าทุจ้ากันทุจ้า อะทุจ้า น่ะ โอ้ ลูกใครวะ เนี่ยฮะไอ้ยอ ไอ้ยอทุจ้าทุจ้าทุจ้า อะเชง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 ชิเชงเชง ไอ้ไอ้เชงเชงว้า 哎呀，哎呀，哎呀，เฮ้ยเฮ้ย อาจารย์อี 哎呀， อะลูกใครวะ ถ้าทำเป็นใครก็ทำเป็น อย่างเงี้ย นะ ใครก็ทำเป็น หมดแล้ว ซีดีหมดแล้ว รู้ได้เปล่า ลูกใครวะ เอาละเอาละ เว้ย